สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงยานิสาเอียดศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไอติม ศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดโพเลียงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิษฐาชูหนูค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ โรงเรียนวัดโพเลียงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภัสพรยองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอยู่โรงเรียนวัดโพเลียงค่ะ
วัฏจักรการสืบเสาะในกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์นั้นประกอบไปด้วย หก ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือ การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ สอง การรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน สาม การทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ สี่ ได้ให้ผู้เรียนนั้นได้มีการสังเกตและบรรยาย ห้า ได้มีการบันทึกข้อมูลจากการสังเกต หก ได้มีการอภิปรายผลในชั้นเรียน
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสืบสอบเรื่องเจ้ามดแดงจอมป่วนนะคะ
เรื่องอะไรไอติม
เรื่องเจ้ามดแดงจอมปลวก
อ่าเจ้ามดแดงจอมปลวกใช่ไหมตอนนี้เรากำลังศึกษาวงจรชีวิตของมดแดงไหนอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะอ่ะวงจรชีวิตของมดแดงเริ่มจากอะไร
เริ่มจากไข่มดแดงแล้วก็
อ่า
มันก็จะเป็นตัวอ่อน
ค่ะ เป็นตัวอ่อนเป็นดักแด้
แล้วก็เป็นดักแด้ ก่อนที่มันจะกลายเป็นมดแดงมันต้องเป็นดักแด้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราหลังจากมดแดงแล้วมันก็จะกลายเป็นในตัวนี้
โอ้พญามดแดงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไหนไหนลองชูแก้วนั้นให้ให้ครูดาวดูหน่อยสิ อ่านั่นมดเห็นไหม อ่า แดงมีลักษณะเป็นอย่างไรคะนักเรียน
ส่วนด้านล่างของมันเช่นด้านท้ายด้านหลังแบบนั้นเขาก็จะเหมือนหยดน้ำแล้วเด็กเขาไม่เหมือนคนเพราะหัวกับเครื่องตัวติดกันเขามีหนามที่แหลมคมไว้ขบคมแล้วก็กัดคนทำให้คนปวดแสบปวดร้อน
อืม นั่นคืออะไรมดอะไรลูก
มดแดงค่ะ
อ่ามดแด
หนูเจอมดดำตรงนู้นเดี๋ยว
ง ทำไมมดแดงมันถึงเดินเป็นแถวอะ
เพราะว่ามันออกมาหากิน แล้วก็มันก็จะเดินเป็นแถว มันจะไม่เดินเป็นฝูง
ใช่มดแดงมันจะอยู่ตรงไหนอะ
ข้างใบไม้ต้นไม้ใบไม้แล้วก็กิ่งไม้ค่ะ
อ่า ใช่ไหนไหนไหน
ชอบมาที่ดอกไม้เพราะมันหอมดอกไม้ค่ะ
อ๋อมันหอมดอกไม้ใช่ไหม
ค่ะ
มดแดงอ่ะ มันสามารถเอามาทำอาหารได้หรือเปล่า
ทำได้ค่ะ
ทำได้ไหมคะ
มันสามารถทำเป็นแกงกะทิผัดไข่มดแดง แล้วก็สามารถทำอาหารไปขายได้ค่ะ
การสำรวจเจ้ามดแดงจอมป่วน วงจรชีวิตของมดแดงนั้นจะมีวงจรชีวิตที่เริ่มจากไข่มดแดง ตัวอ่อนมดแดง ดักแด้มดแดง และมดแดงตัวเต็มวัย ลักษณะของมดแดงนั้นประกอบด้วยสามส่วนคือ หัว อก และท้อง ลักษณะส่วนท้ายจะมีลักษณะเหมือนหยดน้ำ บริเวณที่มดแดงอาศัยอยู่มักจะพบตามต้นไม้ ซึ่งมดแดงจะมีพฤติกรรมการสร้างรังหลักก่อนหาอาหาร มีการป้องกันรังและมดแดงจะวางไข่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม มักสร้างรังใกล้กับแหล่งอาหาร รังส่วนใหญ่เป็นรังพักเพื่อหาอาหาร และมีแนวโน้มว่าหากมีแหล่งอาหารบริเวณใดมากและมีต้นไม้ที่เหมาะสม มดแดงจะไม่เคลื่อนย้ายรังหลักไปต้นไม้ต้นอื่น จะมีเพียงการย้ายรังไปบนต้นเดิมเท่านั้น การเคลื่อนย้ายรังเนื่องจากใบไม้ในรังแห้ง มดแดงจึงมีพฤติกรรมการวางไข่ทั้งในรังและภาชนะที่เตรียมไว้ มีพฤติกรรมการกกไข่และป้องกันไข่ ศัตรูธรรมชาติของมดแดงคือ มดก้นหอยธรรมดา ตัวอ่อนของผีเสื้อ